ขนมอะไรคะขนม
เรามาดูขนมมันนี่คือขนมที่ซื้อที่โรงแรมนะคะ
อันนี้ซื้อที่โรงแรมอันนี้อร่อยมันจะเป็นช็อกโกแลตบางๆเคลือบแล้วข้างในอ่ะเป็นสายไหม
แล้วเดี๋ยวไปล้างมือก่อนไปกินเลยค่ะ
อืม
เราได้ชิมแล้วอร่อยตอนแรกอ่ะเราก็ไปที่ร้านรัฐบาลที่ทัวร์พาไป แล้วเราก็จะซื้อแล้วล่ะใช่ไหม
กลัวมันละลาย
แต่ว่าเรากลัวมันละลายเพราะเรากำลังจะไปเมืองที่ร้อนที่สุด <laughs> เราก็เลยไม่กล้าซื้อแต่โชคดีมาเจอที่โรงแรมแล้วถูกกว่าด้วยเออ
อืมไม่ก็แอบบอกกันเลยว่าเวลาทัวร์พาไปซื้อขนมเนี่ยไม่ใช่ว่าจะถูกนะ
มันไม่ใช่ว่าจะถูกมันก็
อืม
เพราะว่ามันมี
แล้วแต่
เขามี margin เขาเรียกว่ามีมีเปอร์เซ็นต์ให้เขา
มีมาจิ้นอยู่แล้ว อ่ะอ่ะ
ขนมที่ตุรกีเนี่ยจะหวานมาก คือหวานแบบแสบไส้นะคะ หวานแบบเสียงหายไปเลย
ตายแล้ว
คือแบบว่าอย่างที่คนคนได้ยินแบบหวานไส้ขาดอย่างเงี้ยหวานขาดไส้ก็คืออันนี้เลยค่ะ
หวานแอบไส้
นั่นแหละค่ะ ก็คืออันนี้เลยแล้วขนมตุรกีเนี่ยมันก็จะมีหวานหลายอย่างมาก
โอ๊ยเละเลยอ่ะเอาช้อน เละไปเลย
Turkish Delight นี่คือหวานมาก แล้วก็แบบว่า
ไม่หวานที่สุดคือ baklava เดี๋ยวจะมาโชว์คือตอนแรกอ่ะมันจะสวยๆแบบนี้ก่อนอย่าเพิ่งหนีกิน
อ่ะ
กินอันไม่สวยไปสิคะ
อันเละไป อันเนี้ยแล้วพอกัดมาข้างในอ่ะมันจะเป็นเป็นเหมือนสายไหมอ่ะอ่ะให้โชว์ให้ท่านผู้ชมดู
สายไหมอย่างนี้ อือหืออร่อยมาก
เนี่ยเป็นสายไหมใช่ไหมอัดอยู่ข้างในนี้กินกับช็อกโกแลต อ่ะชิม
อันนี้ถือว่าหวานน้อยนะอย่างอื่นหวาน
อืม นี่หวานหน่อยแล้ว
อันนี้หวานน้อยมากแล้ว
อร่อย
รู้ไหมคะว่าทำไมขนมตุรกีต้องหวาน เพราะว่าเขาทำให้สุลต่านกิน สมัยก่อนสุลต่านต้องไปออกรบ
ไม่ใช่ป้าเขาพูดเองจริงๆแล้วแล้ว
อ้าว
จริงๆไกด์บอก
ใช่
จริงเหรอ
ใกล้บอก
ไกด์บอก
ไม่ใช่แต่เขาบอกว่า ขนมที่แม่อ่านมา Turkish Delight เนี่ยคือเชฟของพระราชวังอ่ะเขาคิดค้นสูตรทำให้ให้สุลต่านกินแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้มี story ต่อมาว่าเพราะสุลต่านต้องไปออกรบ มันจบแค่นี้
เพราะ อ๋อไกด์เขาบอกว่าเพราะสุลต่านต้องใช้พลังเยอะมีแต่เป็นอาจจะไม่ออกรบอาจจะใช้พลังทำอย่างอื่นเราก็ไม่รู้ทำอะไรบ้าง
อ๋อเออ ในการ ในการสร้างบ้านสร้างเมืองเนี่ยเออแต่ว่าเมื่อก่อนนะจักรวรรดิออตโตมันไงที่แบบว่าเอ๊ะใช่ไหมพูดถูกหรือเปล่าจักรวรรดิของสุลต่านเนี่ยมันคือมันกว้างไกลแบบไปไกลมากเลยอย่างงี้ไง
เออ ก็ออกรบนั่นแหละแปลว่า
อ่ะอันนี้นะคะหนึ่งเขาตั้งชื่อเอ้ยเขาชื่อภาษาตุรกีว่าอะไรแม่ก็ไม่รู้นะ
ช็อกโกแลตใส่ไหมไง
เออมันน่าจะมีชื่อเนี่ย
อืม
ชื่ออะไรไม่รู้นะแต่ว่าที่ทุกคนไปแล้วจะต้องซื้อกลับมาก็คืออันนี้ Turkish Delight หรือภาษาตุรกีว่า lokum เราก็ไปชิมแล้วตั้งแต่วันแรกๆเราก็ซื้อกินที่ปั๊มใช่ไหมแล้วตอนหลังไกด์พาไปซื้อที่ร้านใหญ่เราก็ไปซื้อมาอีกนี่
โอ้ดูน่ากินนะ
นี่ จริงๆแล้วจะมาจะเป็นท่อนๆอย่างนี้แต่เมื่อคืนนะป๊าแกะออกมาหั่นจะเป็นแป้งเหนียวๆแล้วมีถั่วกับของหวานน้ำผึ้งหรืออะไรหวานๆน่ะข้างในแต่ละอันมันก็จะมีรสชาติต่างกันไปเช่น อันนี้อ่าไหนดีก่อนดีอันนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็น
พินอคคิโอไม่ใช่
เขาบอกเป็นเป็นเขาบอกว่า
อะไรนะ
<laughs> พิตา <laughs>
เล่นมุกเหรอ
พิทาชิโอเป็นพิทาชิโอ แล้วไอ้แดงๆนี่คือเป็นทับทิม
ก็พี่
อืม
ใช่ไหมแล้วมันก็เหนียวเหนียวแล้วข้างนอกข้างนอกก็โรยผงพิทาชิโอ อันนี้พิทาชิโอก็จะหยาบหน่อย
อันนี้มันกุจี
แล้วอันนี้ก็เป็นพิทาชิโอหมดเลย ส่วนอันนี้มันเป็นเก่าไอ้โกจิเบอร์รี่ใช่ไหมนั่นแหละ
เกากี้
เออแล้วก็ข้างในก็มีถั่วมี dry fruit มีผลไม้แห้งโน่นนี่ ส่วนอันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตแล้วมีถั่ว ซึ่งถั่วน้อยมากอันเนี้ย อันนี้ก็เหมือนกัน อ่ะเป็นถั่ว อันนี้ไม่อร่อยเพราะว่ามันเป็นถั่วลิสงแม่ไม่ชอบแล้วมันเป็นไส้ช็อกโกแลต มันหวานเนี่ยควรจะกินกับชาขมๆของตุรกี หรือกาแฟขมๆของตุรกีเพื่อตัดรสหวานไง แต่เรากินเฉยๆเราไม่ได้กินของขมมันก็เลยแบบไม่ใช่ไหม
เพราะทุกอย่างของตุรกีมันแรงช้าก็ขมมากกาแฟก็ขมอันนี้ก็หวานมาก
เราอะซื้อไอ้ Turkish Delight กล่องเล็กๆนะ ที่กินตลอดทั้งทริปอะกินวันละนิดวันละนิดกินยังไม่หมดเลยซึ่งเราอะซื้อมาหนึ่งกล่องแล้วเดี๋ยวเราจะแจกจ่ายให้อาม่าให้ใครอีป้อมอะไร
กินเท่าไหร่ก็ไม่หมดอร่อยนะ
ใช่ใช่ใช่
ชิมน่ะ เดี๋ยวกินด้วยกันเพราะว่าไม่มีทางกินหมด แล้วเพื่อนแม่ก็มาเมนว่าซื้อมากินตั้งนานยังไม่หมดเหมือนกัน เพราะว่ามันมันหวานมากอ่ะมันเป็นอย่างนี้นะให้ดูก่อน นะ มันเหมือนขนมคอเป็ดหรือคอห่านบ้านเราอะ
โถส้วม โถส้วมเหรอ คอห่านเลย
ไม่ใช่ขนมจีนอ่ะเนี่ย
ฮะ อะไรคือคอห่าน
ขนมจีนน้ำยาเนี่ยเหรออะไรแคมุน
เดี๋ยวก่อนคอห่านกับขนมเป็ดมันเกี่ยว
อ๋อ forget it
อะไรกันนะคะ
เออช่างเถอะ
ลืมไปเถอะอร่อยสุดแม่ว่าเพราะอะไรไหมข้างในมันมีถั่วเยอะถ้าถั่วเยอะมันจะอร่อยแล้วก็อันนี้ก็เป็นนิ่มๆยุ่นๆแป้งนิ่มๆหวานๆมันหวานที่ตัวแป้งเนี่ยแหละ มันหวานที่ตัวแป้งที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นแค่น้อยเดียวนะจริงๆมีรสชาติมากกว่านี้เราไม่สามารถ
ใช่แบบเต็มกำแพงเลยอะค่ะ
ไม่สามารถชิมมาหมดได้ไปตามดูในคลิปนะคะอ่ะอันนี้ว่าหวานแล้วใช่ไหม มีหวานกว่านี้อีก
นั่นก็คือ แทนแทน
บักลาวาเดี๋ยวอันนี้
baklava ว่า baklava
พิมพ์ขำชื่อมันใหญ่เลยว่าอะไรบักอะไรเหรอแม่
ใช่
อ่ะ ทะเด หน้าตาเหมือนไม่หวาน
หน้าตา มันดูไม่น่ากินใช่ไหมคะแป๊บนึงนะคะ
ทำไมอ่ะ
จะย้ายมาฝั่งนี้ค่ะ
หน้าตาเหมือนขนมเปี๊ยะมะ
อืม
เนาะหน้าตาเหมือนขนมเปี๊ยะก็คือว่า
รสชาติก็เหมือนขนมเปี๊ยะ
ไม่เหมือน
มันจะเป็นแป้งชั้นๆเหมือนแป้งขนมเปี๊ยะแล้วไส้เนี่ยเป็นถั่วบดมันเป็นอาจจะเป็นบางอันเป็นวอลนัทบางอันเป็นอัลมอนด์บางอันเป็นพิสตาชิโอบางอันเป็นฮาเซลนัทอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็คือจะบด
อ้าว
แล้วก็ห่อไว้ที่สำคัญมันจะแช่อยู่ในน้ำเชื่อม
อืม
มันจะแช่อยู่ในน้ำเชื่อมหวานแสบไส้มากตอนแรกแม่ลองชิมครั้งแรกที่โรงแรมที่มันมีบุฟเฟ่อะแล้วเราก็ไปดูอุ๊ยนี่ขนมอะไรอะหน้าตาคล้ายกันหมดเลยเห็นปะหน้าตาคล้ายกัน
อืม
ชิมดูแล้วทุกอย่าง รสชาติเหมือนกันเพียงแต่ว่าถั่วข้างในอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยทุกอัน แช่ในน้ำเชื่อมแล้วของโรงแรมนี่น้ำเชื่อมท่วมเลยนะบ๊าบ๊า
อืม
แล้วนอกจากแบบนี้นะก็จะมีปั้นเป็นก้อนปั้นเป็นแบนปั้นเป็นรี เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเหมือนพวกทองหยิบทองหยอดฝอยทองบ้านเราอะ
อืม
แต่ของเขาแบบหลากหลายกว่าคือของเราอะทองหยิบกับทองหยอดอะมันก็เหมือนจะเป็นเนื้อคล้ายๆกันใช่ไหมแล้ว
อืม
อืม
ก็แช่อยู่ในน้ำเชื่อมแต่แล้วแต่อันเนี้ยก็เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะอย่างอันเนี้ย มันก็จะเป็นแป้งชั้นๆเนี่ยบางๆแล้วข้างในเนี้ยก็จะเป็นถั่วบด แล้วก็ ที่เห็นเงาๆแฉะๆน้ำเชื่อม กินเนี่ยนิดเดียวพออย่ากินไปหมดนี่เดี๋ยวตาย <laughs> มันหวานมาก
ชิมให้ดูเลยค่ะหนูไม่ชิม
อืม มันอร่อยนะ แต่มันหวานคิดว่ากิน
อันนี้บอกอยากกินไปนิดเดียวนี่กินไปครึ่งนึงแล้วนะคะ
มันไม่ถึงครึ่ง มันอร่อยจริงๆนะ แต่ว่ามันหวาน อืม อ่ะ อันนี้หนึ่งนะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้จะให้ดูว่าข้างในมันก็เป็นถั่วเหมือนกันเห็นปะอ่า
อืม
ส่วนอันเนี้ยเราจะทำนะ อ่า รูปร่างแตกต่างกันไป โดยที่ อ่า แอบมีวอลนัทติดตรงกลาง แต่ข้างในก็คือเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
คือแล้วแม่มาที่อิหร่านตอนต่อเครื่องขากลับ แม่ก็เห็นขนม baklava นะ ก็ไปดู แล้วแม่ว่ามันน่าจะเหมือนกันแหละไอ้ตัวขนมอะแต่เขาจะทำเป็นรูปดอกไม้ รูปอะไรแบบเป็นสวยงามเลยเออ
โอ้จริงเหรอคะแล้วทำไมไม่ซื้อมาคะ
ไม่มีตังค์ เราตอนต่อเครื่องที่อิหร่าน
ตอนนั้นคือตังค์หมดแล้ว
ไม่มีเงินแล้วสนามบินที่อิหร่านนะ มันก็จะเป็นเหมือนสนามบินอารมณ์แบบสนามบินระนองบ้านเราตามต่างจังหวัดที่แบบไม่มีร้าน
อืม
chain ใดๆ มีแต่ร้าน local ทุกอันไม่รับบัตรเครดิต ต้องใช้ cash ซึ่งเงินสดที่เป็นดอลลาร์กับเป็นอิหร่านเราไม่มีหมดแล้ว
ใช่
แล้วก็
รูดบัตรไม่ได้อีก
เราจะไปนั่งที่ลาวเพื่อจะไปกินข้าวไปนอนรอต่อเครื่อง เขาก็ไม่รับบัตรเครดิตด้วยขนาดลาวของสายการบินที่อยู่ในในสนามบิน ฉะนั้นเนี่ยมันก็แบบเออนะ ต้องพอสมควรไม่รู้ลำบากพอสมควร
เออนะ เออนะคือคำตอบเออ
อ่ะโอเคก็สนุกสนานแหละก็ได้ประสบการณ์แปลกใหม่มากมายในทริปนี้ได้รู้จักคน
มีความสุขจริงๆ
ใช่ตุรกีเนี่ยแบ่งเป็นประเทศใหญ่มาก มีแบบเป็นยุโรปอะตอนแรกนึกตุรกีคือยุโรปใช่ไหมป้าป๋าคิดไงป่ะ
อืมนึกว่าไฮโซสวยงาม
เออก็รู้ว่ามันมีเอเชียเออรู้ว่ามันมีเอเชียแต่เราไม่รู้ว่าคือ สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นคือยุโรปอยู่ตรงเนี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นอิสตันบูลนอกนั้นใหญ่ๆอ่ะก็คือเป็นเขตอนาโตเลียหรือเอเชียหมดเลยแล้วเขาก็จะมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแล้วก็ไม่ได้แบบหวือหวาเหมือนไม่ไม่ยุโรปอ่ะถ้ามาข้ามมายุโรปทุกอย่างแบบเร่งรีบเห็นไหมคนเดินกันขวักไขว่
เอเชียหมดเลย
ว้าวุ่นอะไรแบบนี้มันก็แตกต่างกันอืม
ใช่ค่ะ
อ่ะลองไปดูกันนะคะทริปตุรกีสวย
ใช่ค่ะรอติดตามนะคะแล้วก็ทริปหน้าอย่าลืมติดตามคลิปของเด็กจิ๋ว Small World ด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีทริปไปนู่นไปนี่เต็มเลย
เต็มเลยเหรอ
เต็มเลย สำหรับคลิปนี้ค่ะก็บ๊ายบายลากันไปก่อนนะคะ